มาครับมาเจอกันอีกคลิปครับสวัสดีตอนเย็นๆ แต่คลิปนี้อัพเช้าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> พามาดู ZX 5G ครับลงลึกๆลงลึกๆ หนึ่งตักครับ ดูครับ ลงลึกๆเลย โอ้โห <laughs> ลงสะใจครับ คนขับเขินกล้องนิดหน่อยครับ <laughs> ยิ้มไม่ด้วย <laughs> สองโปครับสองโป ลงลึกครับลงลึกเราต้องถอยอีกนะเนี่ย โอ้ยนี่จะตมนะแม่ โดดลงไปไม่ได้นะครับนี่4 เมตรนะครับนี่ เห็นน้ำสวยๆนี่4 เมตรเลยนะ โอ้โห เห็นน้ำสวยๆนี่แตะไม่ได้ครับ4 เมตรไปครับไป ออกตัวไปหนึ่งคันครับ ฮีโร่ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอคันอีกคันถอยมาครับ โอ้มาอีกคันแล้วครับคันนี้ตุนระเบิดมาเลย ไม่มีฝาท้ายครับ <laughs> แซะยากครับแซะยาก แซะยากเลยต้องจัดการเลยครับ เปิดฝาท้ายออกครับ พ่อ ฮิตาชิ ล้วงลึกจัดครับ ล้วงสุดบูมเลยนะครับงานนี้นี่ งานคิวครับงานคิว โอ้มาแล้วล็อกกี้ในตำนาน ตักที่2ครับ โอ้โหตูดระเบิดออกไปแล้ว ตักที่3ครับ โอ้โหเหนียวจัดเหนียวจัด คนขับบอกว่าเก่งช่วยจนตูดบิดแล้วครับ ตักที่3ครับ โอ้3ตักแทบล้นครับไป แล้วครับ อ๋อมีล้อโชยหนึ่งดอกโอ้โห เราถอยไปอีกดีกว่านะ ครับล็อกกี้ในตำนาน ยังไงก็หล่อครับล็อกกี้ <laughs> ไม่ว่ารถล่องรถดำ รถพ่วง ล็อกกี้ก็ตำนานครับหล่อ <laughs> ฟันไม่เท่ากันด้วยนะ แซะครับแซะแซะโอ้โหน้ำเกือบไหลนะ โอ้ ขุดแทบไม่เข้า <laughs> แรงจะหมดครับสงสัย ปั๊มมีปัญหา สองตักแล้วครับ แต่ว่าเรื่องไวนี่ก็ ใช้ได้ครับใช้ได้พอทำพอได้ครับพอได้ไม่เหมือนไม่สู้รถใหม่หรอก โอ้โห แต่ว่าอาการโหลดไม่มีครับแต่ว่าช้านิดหน่อยติดช้า ไป คันต่อไปเดก้าครับ ถอยมาแล้ว ถอยมาท่าแปลกๆด้วย <laughs> ไปแล้วครับล็อกกี้เอา เครื่องที่เขาฮิตกันเป็น195นะครับแถวนี้195 175 210อะไรประมาณนี้ครับ ใหญ่กว่านี้ไม่ค่อยมีครับ25 26ไม่ค่อยมีครับ มัน เครื่องมันเหลือเกินไปครับมันกินน้ำมันครับ อยากลองขับจังเลย <laughs> แต่คนละ control ครับผมถนัดสวิงหน้าหลังครับ ส่วนใหญ่เขาจะขับเป็นสวิงซ้ายขวากันซะส่วนใหญ่ อ๋อเต็มครับ ไป ไปไป โอ้โห ฟรีตูดไปทีครับ แซะครับแซะแซะแซะ แซะนิดแซะหน่อย เดี๋ยวน้ำก็ออกครับ น้ำออกดีมากบ่อนี้ โรโบคอปมาครับ ถึงตาโรโบคอปแล้ว เครื่องคอมมันเร็วคันเดียวในแก๊งครับนอกนั้นเป็นเครื่องไดเรกหมดเลย อ๋อเสียงถอยโดเรมอนด้วย หนึ่งตักครับ คลิปนี้เน้นไปที่การตักของเจ้าฮิตาชิครับ ตับไก่หรือเปล่าดินเหลืองๆนะ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอ้ ฝนมาครับฝนมา ฝนมาแล้วครับผม เอาแล้ว ฝนมาแล้วครับพี่น้องอีกหนึ่งตักครับ โอ้โห ล้วงลึกจัดเต็มครับ ผมไม่มีเลนส์วายนะ โอ้โห ยกครับยก นี่ เต็มครับ ไป คนขับโหดมากครับคันนี้ โหดสุดๆเลยคันนี้นี่คนขับ ดูครับ เหยียบแบบ <laughs> ขาดได้ขาดแล้วครับ พอสุดท้าย <laughs> พอข้าง <laughs> เหยียบโหดมาก ดีที่เป็นรถตัวเองครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ว่า เขาว่าเขาซ่อมหมดไปเยอะเลยนะครับ โรบอคอปคันนั้นซ่อมหมดไปเยอะมากครับ เขาว่า ซื้อมา800,000หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด คันนี้คันสุดท้ายครับผม ถอยมาครับ คุ้มมาก นี่ ล้วงครับ ล้วงล้วง ล้วงจะล้วง ลึกมากครับลึก โอ้โห น้ำมาแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ น้ำออกแล้ว บอกเลยครับ แซะกันมันหยด ของครับ อ๋อ พี่โทรมาครับ เดี๋ยวค่อยรับครับ จบคันนี้ก่อน ตัดสุดท้ายแล้ว ครับ โอ้โห น้ำมาครับ น้ำมา น้ำมาแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับ เต็มครับ ไป โอ้โห ลั่นๆครับ ไปครับ แล้ว ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูยาวๆเลยดีกว่า 225 นี่ โอ้ หมด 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 หมดครับ หมด หมดครับพี่น้อง <laughs> ดำปีเลยครับ โอ้โห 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 โอ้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 โหเกือบตาย โอ้เกือบตาย ไปครับ